โอ้ยพี่หมอลำจังหวะนั้นพี่หมอลำยามไม่เหลียวเห็นหน้าตั้งสวยโสภาสวยโกเทโนหาเสียแต่ว่ามาพอบัดเท่ามาพอบาดแม่สายเสียใดมาเห็นกันซาเสียใดมาเห็นกันซามันหมดเวลาคอยเจ้าไปก่อนเจ้าก็มีผู้ซ้อนตอนเท่านั้นจังพบเห็นโอเวนเวนเวนหรือกรรม โอเวนนี่เวนเวนหรือกรรมมาพบบ่าวหมอลำตอนเมื่อยามสายแต่หนุ่มละไม่เห็นยำกายแต่หนุ่มไม่เห็นยำกายจะได้เสียได้มาเห็นกันตอนแก่คงได้แต่แลเลี้ยวมองกันแต่ก่อนเจ้าไปอยู่ใช้กันถึงปล่อยให้วันล่วงเลยผ่านมาโอเอ๋ยโออานิจาโอเอ๋ยโออานิจามันหมดเวลาของเราแล้วนี่เวลานี้ของเราแล้วนี่แต่คนต่างมีในครอบครัวกันไป เสียใจที่ย่ำมาเห็นไหม เสียใจที่ย่ำมาเห็นไหม ลำงามขาวดวนผ่านบ้านเสียดายที่ได้นอเสียดายเบาต่างบ้านตอนเท่านั้นจังพบเห็นเห็นเธอตอนมีเมียแล้วเห็นเธอตอนมีเมียแล้วมาเสียได้แนวคิดพออำลำอำลำคิดพออำลำมาพ่อเบาหมอลำผู้งามโกโก้โกโก้พี่โกโก้โกโก้บัดยามเท่าแม่ละแก่การลูกหลานเต็มเมืองเต็มบ้านลูกหลานเต็มเมืองเต็มบ้านจึงได้มาพันเสียใดบทนี้ลุกปันพาซื้อบีได้มาพ่อบัดเท่าความเบานั้นแม่นบ่มีอ้อยนั่นลานาเป็นวันในนี่นาลานาเป็นวันในนี่นาบาทสนาหามันตกตำต้อยตั้งแต่น้อยเป็นหยังบ่พอจะได้เด้นอแฟนเขาเอ้ยจะได้เด้นอแฟนเขาเอ้ย ไปไหมไปไหมคุณพี่ไปไหมนี่ไปไหมคุณพี่น้องจะพาเที่ยวเมืองอุบล นั่งรถไปกันสองคนนั่งรถไปกันสองคนไปเที่ยวเมืองอุบลไม่ได้ไปเมืองกรุงสีพาเราไปกินก้อยกุ้งที่ตำบักคุงที่หาดคูเดือจะพาไปนั่งเรือนั่งแพ จะพานั่งแพนั่งเรือไปหาดคุณเดือสมเมน้ำมูลบุญไหลต้นกันไปเล่นบุญไหลนี่ส่วนกันไปเล่น เป็นนั่นให้เราตามคุณไหลส่วนกันไปเล่นกลางเว้นเล่นกันเป็นหมู่เป็นคู่เขาลงอาบน้ำอ่างสีโทเขาลงเล่นน้ำมีหวยคล้องร้อยกันตามตามผู้โจผู้งามนั่งเห็นแล้วผู้โจผู้งามนั่งเห็นแล้วนั่งเห็นแล้ว โอ้ยพี่หมอลำคันเมื่อนำบ่เมื่อนำนี่เหรอแม่ละน้องบ่คันเมื่อนำนอค่ารถนั่งบ่ให้เสียค่าเรือน้องบ่ให้จ้างนั่งที่ตายเป็นสร้างนั่นเอละวันนั่นให้ได้ขี่ไทยเป็นรถแท็กซี่เอาอายแม่นขี่เมื่ออันบีหมอลำคันทางนะคำเฮาพุ่นนั่นบ่อึดยังนั่นเจ้าจากสิ่งแก้วมิงนั่นเจ้าแน่นเหนื่อยนั่นเบ้าพื้นหนังปลาข้าวนังเอาเห็ดข้าวไทนาเบ้าพื้นดองปลาฝานั่งเอาเห็ดผมนี่ละแม่ละใจเขาคันเป็นหนังปลาเป่านั่งเอาเห็ดดูไว้นอนนางอย่าคอนเอาอายขั้นใจนอนเดี๋ยวนั้นเมื่อเป็นคู่ส่วนเอาสีนั่นแม่นละหม่อมสู้เมื่อพอแม่นความกันคันหนนันทางหกลำนวงกาสิทางคันเป็นหุ่นทางบางสาวหมอลำกาสิปานส่วนมาทางเข้าบ้านที่คุณให้ใหญ่เสมอมาแต่อายนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อเน่แน่นั่นบ่แปรผันนั่นเมื่อน้ำกันสองคนนั้นขี่รถยนต์คอนแบ่งให้ใส่แปลงขบวนเบาเมื่อน้ำคันน้องได้บ่เมื่อน้ำคันน้องได้บ่หรือบ่พอสิได้ไอ้คอนั่นแม่ละว่ามาโอ้ยนั่นละนานวลในนี่น่ารักกันนาสัญญากันไว้ลูกไผ่ก็ที่นำไปมังเป็นพ่อห้างก็ที่นำไปเมียนน้ำวนน้ำเวียนจนได้น้ำวนน้ำเวียนเอาโจรได้เอาโจรได้ อีกบ่